สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ารินจะพามาทำน้ำพริกมะขามนะคะ ขอมาหลาย หลายครั้งแล้ววันนี้ยังไม่ได้ทำวันนี้ถึงเวลาทำแล้วนะคะ นี่คือมะขามอ่อน มะขามอ่อนเนี่ยเมื่อซื้อมานะคะ คุณก็เอาด้ามช้อนนะคะ เอามะขามอ่อนใส่น้ำแล้วด้ามช้อนขูดนะคะ มันก็จะได้มะขามที่สะอาดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีมะขามอ่อน มีกระเทียมหัวหอม แล้วก็มีกะปิ มีเกลือ มีผงชูรสหน่อยนึงมีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำปลา มีพริกขี้หนูสวน แล้วก็หมูนะคะ เดี๋ยวป้ารินจะตำให้คุณดูนะคะ เราจะมาตำมะขามก่อนนะคะ ตำมะขามก่อนค่ะ เพราะว่ามะขามเนี่ยต้องตำให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำอย่างอื่น นี่เลยมะขามอ่อน ใส่มะขามไปเลยค่ะ ตำค่ะ นะคะเอาใส่เกลือเลยค่ะ แล้วก็ตำค่ะ ทำให้ละเอียดแบบนี้นะคะตำมะขามให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ พอมะขามละเอียดแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปตำ หัวหอมพริกอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวป้ารินตักพักไว้ก่อนนะคะ ป้ารินก็จะเอากะปิใส่นะคะกะปิใส่ แล้วก็เอาพริกใส่พริกขี้หนูสวนนะคะเราก็ใส่เท่าพอประมาณ เพราะว่าใส่มากก็เผ็ดเกิน แต่นี้ก็ป้ารินกะแล้วว่ามะขามแค่นั้นแล้วพริกแค่นี้ก็พอดีอะค่ะ ก็เลยป้ารินก็จะตำพริกไม่ใช่ป้ารินก็กะปินะคะ แล้วก็พริก นั่นเนี่ยค่ะพริก ตำไปก่อนนะคะ กะปิกับพริก เนี่ยป้ารินตำกะปิกับพริกละเอียดแล้วนะคะป้ารินก็จะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมกับหัวหอมนะคะ เราจะต้องใส่สองอย่างนะคะ ใส่กระเทียมกับหัวหอมอย่างประมาณละ1ช้อนโต๊ะค่ะ ป้ารินก็ใส่ แล้วก็ตำ กะปิก็1ช้อนโต๊ะ หัวหอมก็1หัวแล้วก็หัว กระเทียมก็1นะคะ อย่างละ1ป้ารินก็ใส่ไปเนี่ยโขลกไปกับพริกค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามะขามที่เราตำพักไว้มาใส่นะคะ พอตำละเอียดอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอามะขามมาใส่มะขามที่ป้ารินพักไว้เมื่อกี้ค่ะ มะขามมาเทใส่นะคะ เนี่ย เทใส่รวมกับพริกแล้วก็ตำไป ตำให้เข้ากันนะคะ เราตำละเอียดแค่นี้ได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาล ป้ารินใส่2ช้อนเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปผัด ป้ารินก็เอารสเข้มไว้ก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาก็2เหมือนกัน โอเค เอาให้รสจัดไว้ก่อน ปลาก็2ช้อน คลุกเคล้าให้ทั่ว คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พอทั่วแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ใส่ผงนัว1ช้อนชาค่ะ คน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 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะชิมก่อนนะคะ ชิมค่ะ ชิมแบบโบราณนะคะ แบบโบราณชิมไงนะคะเอานิ้วจิ้มแล้วก็ชิม <laughs> ปรินทำมั่ง โอเคเลย พอโอเคใช่ไหมคะ ปรินก็ใส่ หมูอะค่ะ ใส่หมูสับใช่ไหมคะ ปรินจะเข้าในนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปผัด นะคะ เราต้องชิมก่อน เพราะว่าถ้าหมูใส่อย่างนี้เราคงชิมไม่ได้ เพราะหมูยังดิบใช่ไหมคะ แล้วก็เนี่ยเลยค่ะ เอาหมูมา เข้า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 กับพริก เดี๋ยวเราก็จะไปผัดนะคะ เอาละค่ะ เนี่ยเราก็เอาหมูลงไปเคล้านะคะ เมื่อกี้ที่เราชิมน้ำพริกแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาหมูลงไปเคล้าค่ะ เคล้าเสร็จแล้วเราจะเอาไปผัดกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปผัดกันนะคะ ตั้งกระทะแล้วนะคะ เราก็มาใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันผัดประมาณสัก1ทัพพีเนี่ย เรียกไง 1ตะหลิวเนี่ยนะคะ เนี่ยพอดีเลย เอา1ตะหลิว <laughs> มันพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำพริกเมื่อกี้ที่เราตำค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็เปิดไฟกลางนะคะ เปิดไฟกลางๆค่ะ แล้วก็ผัดไป ไฟอ่อนๆเนี่ย ไฟกลางๆค่ะ ไม่ใช่อ่อน กลางๆ ไฟกลางๆนะคะ ผัดไปเรื่อย เนี่ยค่ะ ผัดไปจนแห้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราผัดมาแห้งเท่านี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็ชิมดูก่อนนะคะ ว่ารสน่ะพอหรือยัง เราก็ชิมแบบโบราณนะคะ แตะตุ๊บแตะปาก ยังไม่ได้ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อกี้ป้ารินสั่งไป1ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ใส่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่เกลือ ป้ารินว่าเกลือเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ทำให้อาหารกลมกล่อมอะค่ะ เดี๋ยวนะคะป้ารินขอเกลือหน่อย ป้ารินจะใส่เกลืออีกหยิบมือนะคะคนโบราณเขาเรียกว่าหยิบมือเนี่ยค่ะไปปลายมือค่ะไปเนี่ยแล้วก็ใส่ไปเกลือเนี่ยมันจะปรับให้อาหารรสชาติกลมกล่อมมาป้ารินว่า จะใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาเกลือ เข้าไปแทรกด้วยอะค่ะถึงจะเป็นอาหารโบราณที่แบบอร่อยอะค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันอีกทีนะคะ
หนึ่ง
เนี่ยนะคะเราชิม <laughs> ป้ารินใช้ชิมแบบโบราณจริงๆใส่อีกนิดเกลือ ใส่เข้าไป รสอูโมมิ ใส่ให้มันเนี่ยกลมกล่อมด้วยเกลือนะคะ แทรกเกลือเข้าไป เนี่ยนะคะแห้งตอนนี้เดี๋ยวก็ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เกลือมันเข้ากันก่อนนะคะ โอเคได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันแล้วนะคะเนี่ยได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกมะขามปลาลินค่ะนี่นะคะน้ำพริกมะขามสวยไหมคะแล้วก็มีผักจิ้มมีมะเขือเปราะมีแตงกวามะเขือสีม่วง แล้วก็ถั่วพลูแล้วก็ สายบัวสายบัวนี่นะคะอร่อยมากเลยเพราะว่าบ้านอาปรินอ่ะพอถอนมาจาก อะไรก็เรียกละฮะท้องนา แล้วก็เอามาจิ้มมันจะถูกกันนะคะน้ำพริกมะขามจิ้มด้วยสายบัวเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกมะขามของป้ารินนะคะอย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะอย่าลืมกดติดตามป้ารินนะคะบ๊ายบายค่ะ